สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้นะครับพิเศษครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ของโฟร์ทีของเราซึ่งเรามีน้องใหม่ครับชื่อว่า โฟซอยนั่นเองครับนี่ครับกล่องสวยๆงามๆเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับเพราะว่าเจ้าของแปลงนี้ได้ทำการทดสอบใช้โฟซอยเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะลำเพลินพุ่มสวัยค่ะ พี่เพลินค่ะ อยู่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ
แปลงนาข้าวกี่ไร่ครับ
แปลงนี้สามสิบไร่ค่ะ
สามสิบไร่รอบนี้ลงข้าว
จัสมินค่ะ
จัสมินนะครับอ่ะและแน่นอนพี่เพลินได้ทดสอบการใช้โฟซอย นะครับ
ใช่ค่ะ ได้ลองใช้โฟซอยเป็นครั้งแรกนะคะ ด้วยการมาฉีดพร้อมกับยาคุมฆ่าหญ้าช่วงข้าวอายุเจ็ดวันค่ะ
อืมครับผมนะครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไรครับ
รอบนี้รู้สึกว่าข้าวของเราขึ้นสม่ำเสมอกัน ทั้งแปลงเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นปัญหาเรื่องดินที่ทำนามาเป็นสิบสิบปีเนี่ยมันเป็นปัญหาอย่างไร
มันก็จะมีช่วงดินแข็ง ดินแข็ง ดินกระด้าง หว่านข้าวไปแล้วข้าวจะไม่ขึ้น ส่วนช่วงปลายๆน้ำก็จะเกิดเป็นน้ำเป็นสนิมค่ะ แล้วแบบ ดินเหมือนเป็นสนิมจับหน้าดินแล้วหว่านข้าวไปข้าวไม่ขึ้นค่ะ
ข้าวไม่ขึ้น
ค่ะ
ถ้าขึ้นมาเป็นไง
ขึ้นมาก็ตาย
ขึ้นมาก็ตาย <laughs> เป็นหย่อมๆอ่าก็คือมันไม่ได้เป็นน้ำแปลงหรอกแต่ว่ามันก็จะเป็นแข็งบ้างแล้วก็ปลายน้ำก็เป็นสนิม
ค่ะ <laughs> เป็นหย่อมๆใช่ค่ะ อย่างนั้นเลย
โอ้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่หลายๆแปลงเขาเจอกันอยู่นะ
ทุกทุกรอบก็จะเจอปัญหาอย่างนี้ตลอดค่ะ จะแก้ไม่แก้ไม่ตก
อืม แก้ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่แน่นอนล่ะก็ประคองกันได้ผลผลิตกันมาหลายปีแล้ว
ใช่
อ่ะพอใช้โฟซอยไปแล้วเป็นยังไงฮะ
ก็ดูดูด้วยสายตาจากแปลงนาของเรารอบนี้นะคะ จะขึ้นสม่ำเสมอกันทั้งแปลงเลยค่ะ ข้าวโตเสมอกัน
อืมครับทั้งผืนเลยครับเดี๋ยวดูครับนี่คือภาพจริงฮะสามสิบไร่ทั้งผืนเลยนะเขียวแบบไม่มีแหว่งเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขึ้นเสมอ
แต่ก็ แต่ก่อนนี้มันจะแหว่งเป็นโซนๆ
ใช่ อย่างที่ที่ดอนดอนดินแข็งๆก็จะแห้งตายที่ลุ่มๆไปปลายน้ำนี้น้ำเป็นสนิมก็จะไม่ขึ้นก็จะตาย
แต่ก่อนตรงนี้จะแหว่งหมดเลย
ใช่
อืมนะครับแล้วโฟซอยเนี่ยพอเราเอามาใช้ร่วมกับยาคุมค่าเนี่ยยาคุมค่าของเราเนี่ยนะครับใช้มากใช้น้อยอย่างไร
ที่จากประสบการณ์จากแปลงอื่นข้างๆของพวกพี่ๆเขาใช้ยาคุมฆ่าหญ้ากัน เขาจะใช้ถังสองร้อยลิตรจะใช้ยาคุมฆ่าหญ้าประมาณ สามถึงสี่ ขวดต่อถัง ส่วนนาพี่เพลินใช้ร่วมกับโฟซอยใช้ยาคุมฆ่าหญ้าแค่ขวดครึ่งเองค่ะ
อุ้ยน้อยกว่าเขาสองสามเท่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ถือว่าได้ลดต้นทุนเคมีด้วย
ได้ลดต้นทุนเคมีค่ะ
อ่าและแน่นอนข้าวเขียวสวยงามตอนนี้ข้าวอายุกี่วันนะอีกรอบหนึ่ง
สิบเก้าวันค่ะ
สิบเก้าวันเอง
ค่ะ
ฉีดพร้อมกับยาคุมค่าไปตอนข้าวเจ็ดวัน
ค่ะ
อืมข้าวเขียวสวยงามครับแล้วตอนนี้ลมหนาวมาแล้วด้วย
ลมหนาวมาแล้ว
อ่านะครับแน่นอนครับ เราก็ต้องบำรุงดูแลกันต่อไปด้วยกลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที ต่อเลย
กับ ใช่ค่ะ
อ่านะครับ
เพราะโฟร์ ที เราใช้ต่อเนื่องมาสามปีแล้วค่ะ ปีนี้ปีที่สี่แล้วค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัว โฟร์ ที ตัวนี้ค่ะ
อ่านะโอเคแล้วก็น้องใหม่โฟร์ซอยก็ได้ทำการ
ค่ะ ค่ะ ทดลองแล้ว
ดีไหม
ดีค่ะ สุดยอดมากค่ะ
อ่าถ้าพี่เพลินบอกดีจบครับ นะครับอ่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพลินครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของโฟร์ซอยน้องใหม่ให้กับพวกเราได้ฟังผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ